สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ ก็ อยู่กับผมนะครับ ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งครับวันนี้ พามาดูรถเสี่ยเต้ยครับรถเสี่ยเต้ย เสี่ยเต้ยสี่แกนครับ ที่ทุกคนตามหาเนาะพี่น้องเนาะ หรือว่าเต้ยแกนซิ่งครับเต้ยแกนขาดครับเรียกได้หลายชื่อครับพี่น้อง โอ้ หนักใจครับกันนี้ ทำไม่หายสักทีครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเนาะพี่น้องเนาะ กำลัง ศึกษาหาความรู้อยู่ครับ ว่าเป็นกับอะไร เครื่องเก่านี่อยากกลับบ้านเต็มทีแล้วครับแต่เครื่องใหม่ไม่พาไปสักที เนาะพี่น้องเนาะ ปัญหาโลกแตกเลยครับรถเสี่ยเต้ยเต้ยโบขาดนะครับ เต้ยโบซิ่ง นี่ครับกรองอากาศมันนะครับก็ ผมว่ามันยังใหม่อยู่นะพี่น้องนะนี่ สภาพยังใหม่อยู่ผมก็ไปเป่าดูแล้วมันก็ไม่มีฝุ่นครับหลายคนที่บอกว่ากรองตันอะไรหรือเปล่าครับ เช็คแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองยกหัวให้พี่น้องดูครับ ว่า มันเป็นอะไรกันแน่นอน ติดบ่ อ่ะ เดี๋ยวไปฟังนี่กัน รถเสี่ยเต้ยต้องยกหัวตรงนี้หรือเปล่า ขึ้นแล้วครับ ห่วย โอ้ มันติดตัวล็อก สุดแล้วครับนี่ ก็ เดี๋ยวมาดูครับว่า มันมีอะไรกันบ้างนี่ครับ ปีกผีเสื้อเนาะพี่น้องเนาะ นี่ผมก็ เอาปีกเอาอะไรออกหมดแล้วนะครับแค่เอาฝาเดิมมันปิดไว้เฉยครับ ถ้าพูดถึงว่าอินเตอร์ผมก็ลื้อล้างหมดแล้วนะ พี่น้องแทบจะไม่มีอะไรเหลือแล้วอะ อินเตอร์นี่ ลื้อทำกันหมดแล้ว เดี๋ยวผมจะต้อง ล้างอีกที ล้างอินเตอร์ใหม่ครับก็ประกอบบูเข้า ต้องลองครับไม่ลองไม่รู้ครับพี่น้อง แต่ก็ไม่แน่ใจว่า เป็นกับอะไรแน่ครับ ก็ได้แต่เช็คเดาๆไปครับเพราะว่าเช็คหมดแล้วครับน้ำมันเครื่อง อะไรพวกนี้เราก็ เช็คหมดแล้ว น้ำมันแรงดันน้ำมันเครื่องพวก แวกกงแวกเกตอะไรก็ตัดทุกอย่างครับ ใส่ไว้กั้มอะไรเรียบร้อยเวทบูทเรียบร้อย ยังไม่ใส่นะครับนี่เทอร์โบ เดี๋ยวรอ วันนี้ต้องประกอบรถเกี่ยวก่อนครับ ถึงจะได้มาทำไม่งั้นไม่ได้หรอก ใจบู นี่ก็หมดไป3ลูกแล้วนะครับเทอร์โบนี่ หมดไป3ลูกแล้ว ไม่ไหวครับ ยังครับยัง ลูก3ผ่านไปลูก4กำลังมาครับตอนนี้ เดี๋ยวผมพาไปดูลูกที่4นะครับนะว่าเป็น <laughs> รุ่นไหนครับโอ้ยอย่าว่าทำไม นี่ครับลูก4มาแล้วนะครับเทอร์โบ
ไปยกเครื่องเก่าเลย
นี่ มาแล้ว ผมแยกอะไรให้ดูเลย เสียเต้ยเขาได้อะไรมาบ้างครับ นี่ เอามันก่อยังวะ ทีเด็ดเลยครับ ข้ออ่อนครับ ข้ออ่อนเจียงกงครับนี่4 นิ้วครับแน่นอนครับ ไปเกียรไปมูมาใหม่นะครับนี่ ทำมาใหม่ ทำมาใหม่แล้ว เขียนทอยเสีย ว่าคือทีเดียว เขียว ออกยากเหรอโอ้โห เดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับก็จะเป็นโบลูกที่4นะครับนี่ เป็น HX ครับ HX 50ครับ ยอดใบ77นะครับนี่ มันจะมี หลายรุ่นครับมี77มีโอ้หลายอย่างครับเราต้องดูให้ดีครับ นี่จะเป็น HX 50ยอดใบ77แต่ผมเอาโข่งเดิมมานะครับนี่ เตาไอเสียครับเอาเป็นเตาเดิมมาเพราะว่า เครื่องมันใหญ่ครับผมกลัวมันรับไม่ไหวครับก็เลยเอาเป็นโข่งเดิมมาเลย เตาไอเสียเตาใหญ่ครับนี่ เป็นโข่งไอเสียของโฮเซตเลยครับโข่งเดิมครับ เพราะว่า กลัวมันไม่ได้ครับ จัดหนักจัดเต็มเลยครับรอบนี้ ไม่รู้ว่าจะจบไหมนะพี่น้องนะ ยังไม่กล้าใส่ครับเพราะว่า ผมต้องไล่ดีๆก่อนรอบนี้ แต่ ที่ผ่านมาเราก็ไล่หมดแล้วครับก็คิดว่ามันจะจบมันก็ไม่จบครับ มันต้องไล่ใหม่ดีๆเลยรอบนี้ถ้างั้นไม่ได้หรอก พังขึ้นมาอีกนี่โอ้ผมนี่หนักใจเลย ไม่ไหว รถเสียเตยลูกที่4นะครับลูกนี้นี่ ไม่ใช่ธรรมดานะครับนี่ลูกที่4แล้ว ถ้ามีลูกที่5อีกนี่โอ้ จบข่าวเลยในพระราชสำนักครับ จบเลย ไม่ไหว อะไรก็มาหมดแล้วครับแวกเกต ท่อยางท่ออ่อนครบ พร้อมใช้งาน เจ๋วเลย ก็ น่าจะไม่ได้แปลงอะไรมากมายครับน่าจะ ตัดท่อยางนิดหน่อยก็ใส่ได้เลย นี่ เดี๋ยวก่อนใส่เราก็ต้องรื้อกองออกครับมันเกะกะครับพี่น้อง ถอดกรองอากาศออกเนาะ ก็ ลองใส่ดูครับ โอ้เห็นแล้วปวดหัวครับคันนี้ พี่น้องเชื่อไหมว่าตั้งแต่ผมทำรถมาเนี่ยตั้งแต่ไหนแต่ไรเลยทำมาวางเทอร์โบมานี่ไม่รู้กี่คันครับวางเครื่องวางอะไรนี่ ผมเพิ่งมาเจอคันนี้แหละครับ ที่เทอร์โบแกนขาดแบบไม่มีสาเหตุครับ คันอื่นนี่มีแต่ เปิดออกมานี่น้ำมันเครื่อง ไม่พอแรงดันตกครับทำให้โบพังอ่ะเราก็แก้ปัญหาตรงนั้นไปก็หายครับแต่คันนี้นี่ปกติทุกอย่างครับแต่พังครับ ยอมเลย ผมนี่ยอมเลยครับ ก็ ไม่เป็นไรครับ ปัญหามีไว้แก้ครับเราก็ค่อยแก้ค่อยทำกันต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องซีเรียสมากมายครับเพราะว่า โบก็ เสี่ยเต้ยก็ได้มาไม่แพงครับเคมครับ คือรวมๆ มีโยกนิดหน่อยครับ เป็นปกติของโบเก่าญี่ปุ่นนะครับเนาะ ก็ ไม่น่าจะมีปัญหานะเพราะว่าเทอร์โบส่วนมากผมก็ใช้แต่ของนอกของเก่านอกเลยครับไม่เคยได้ใช้ของใหม่กับเขาสักที ไม่เคยมีปัญหาครับ แต่คันนี้นี่ผิดมนุษย์มนาเขาครับโอ้ย ไม่ต้องสืบเลยพี่น้อง เอาเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะพี่น้องนะเดี๋ยวเราชมตอนใส่เนาะครับเนาะ ว่าจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ ดั้มซิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ